สวัสดีครับอิสานพัฒนาชาแนลครับช่างแป๊ะเรามาดูช่อที่3กันนะครับ ใช่ไหม
ค่ะข้อสุดท้าย
3หรือ4แล้ว
ข้อสุดท้าย
3นะฮะ สุดท้ายนะครับได้จาก อันนี้เราก็มาเก็บทรงอีกทีหนึ่ง ก็ได้เสร็จ ได้ช่อที่1ก็เก็บทรง ได้ช่อที่2ก็เก็บทรงอีก ได้ช่อสุดท้ายช่อที่3ช่อบนนะครับ ก็มาเก็บทรงเล็มปลายอีกทีหนึ่ง สไลด์เพื่อให้ผมได้มีความบาง
หวาน
แล้วก็ดูแล้วจะได้หวานขึ้น รู้สึกจะเป็นหวานๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ชิมนะครับหวาน พูดเล่นนะครับ ก็ดูให้มันหวานนะทรงผมจะหวานๆเปรี้ยวๆแบบ ลื่นๆราบลื่น ตรงนี้ก็จะเป็นทุยนะครับ เป็นทุย บ๊อบสไลด์ครับเป็นทุย อันนี้ยังไม่เสร็จนะ ต้อง สไลด์ตรง พวกนี้อีกทีหนึ่ง ก็ ขั้นตอน สุดท้าย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่า ตัดเสร็จแล้วจะได้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นทรงที่สวยไหม นางแบบของเราจะมีทรงผมที่สวยออกไปไหม แล้วก็มาติดตามดูกัน ถ้าใครยังไม่ชำนาญอย่าทำแบบนี้นะครับ
ผมหาย
อาจจะชึบเดียวแหว่งเลยนะฮะ ดูให้ดีก่อน แต่ถ้าทำอย่างนี้ครับผมขอแนะนำให้ใช้ กรรไกรซอยครับกรรไกรฟันปลานะครับทำ ช่างมือใหม่ก็ทำได้ครับ มันจะสวยมันจะปิ้วครับ แต่ ช่างของเราวันนี้เขาทำมาบ่อยแล้วครับเขาชินแล้ว
<laughs> อุ้ยช่างอันนี้ professional แล้วเนาะ
ช่างคนนี้ก็ทำบ่อยแล้วแบบนี้ แต่ช่างใหม่ผมแนะนำให้ใช้ฟันปลานะครับ อย่าใช้กรรไกรซอย ตัดเลยอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับแหว่ง ยังไงก็แหว่งครับ
ไม่แบ่งค่ะ
ไม่หมายถึงช่างใหม่ครับ
สวย <laughs>
ช่างใหม่นี่แหว่งแน่ๆครับ
ป้าที่มาคือยอดฝีมือ
สวยไหม
สวยอ่ะ
อาจารย์ยังบอกว่ายอดฝีมือสวยเลยยังไม่เสร็จนะครับสวยแล้วครับ
<laughs>
ก็ ดูครับทีนี้ก็ จะได้เก็บทรงใช่ไหม
จะเรียกให้น้อง
จะรีดอ๋อจะรีดนะครับ
อ่ะ
รอดูว่ารีดแล้วจะทรงสวยไหมก็จะ
จบเลยจบได้เลย
มีตรงไหนที่เกินมาเกินเลยมานิดหน่อยก็จะได้แต่ง ออกให้สวยๆ ก็ดูเทคนิค การแบ่งผมไปก่อนนะ ช่างมือใหม่ แบ่งผมนะครับแบ่งผมรีดนะครับเนี่ยจะขั้นตอนสุดท้ายเราจะรีดผม
เข้าไป จะมาใส่หนาสร้างหลายแห่งหนาใหญ่อยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เต็มกล้อง ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เต็มกล้องหน้าช่างเพราะว่าถ่ายอยู่ห่างกันอยู่ ก็รีดประมาณนี้ครับ รีดนี้บังคับ เครื่องรีดให้มันโค้งไหมช่าง
ค่ะ
บังคับหน่อยใช่ไหมหักข้อมือหน่อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้หักข้อมือนิดๆนะครับอย่าหักแรงครับจะเอามือซ้นนะฮะเจ็บ ทำแบบนี้นะฮะ ก็รีดไปเรื่อยๆ วิดีโอที่3ก็ จบไว้ก่อนนะครับผมจะถ่ายแค่4นาที ก็ ติดตามวิดีโอที่5นะครับเพราะว่าจะ ตอนรีดจะใช้เวลานานอยู่ แค่นี้ก่อนนะครับติดตามวิดีโอที่5ครับ